บทที่เก้า วันและเวลา ไม่เป็นทางการ เพื่อนคุยกับเพื่อน สันติ สัปดาห์ที่แล้วมีการบ้านไหม
มีนะ มีวิชาภาษาไทย อาจารย์ให้พวกเราเขียนบทความเกี่ยวกับการสอนภาษาไทยครับ
ตายแล้ว ฉันลืมไปเลย การบ้านนี้ต้องส่งกี่โมงล่ะ
พรุ่งนี้ตอนบ่ายสองโมงน่ะ
โถเอ้ย ฉันต้องรีบกลับไปทำให้เสร็จแล้วล่ะ บทสนทนาที่สองเป็นทางการ อาจารย์คุยกับอาจารย์ อาจารย์วุฒินันท์กำลังจะไปไหนคะ
ผมกำลังจะไปออกกำลังกายครับ เดือนหน้าผมจะลงแข่งวิ่งมาราธอน แล้วอาจารย์กนิษฐาจะไปไหนครับ
กำลังจะพาจางหมิงหยวนกับเจี้ยนหลิวไปดูหนังค่ะ จะได้ฟังภาษาไทยเยอะๆ
ดีมากเลยครับ หนังฉายรอบกี่โมงครับ
รอบทุ่มหนึ่งค่ะ ไปด้วยกันไหมคะอาจารย์
ได้ครับ ผมออกกำลังกายเสร็จแล้วจะรีบตามไปที่โรงหนังนะครับ